เสียหายหมด ซึ่งได้สร้างความรำคาญใจ ให้กับนายอุทยานเป็นอย่างยิ่ง พราหมณ์ผู้มีความประสงค์ใบไม้นั้น เห็นเหตุการณ์การกระทำ อันไม่สมควรวานร จึงกล่าวกับวานรว่า เจ้าวานร จะมาแย่งเอาห่อใบไม้ไปแก้ออกเสียหมด เจ้านึกหรือว่าเจ้าน่ะเป็นสัตว์ฉลาด ที่สามารถห่อใบไม้ได้ดีกว่าเดิม วานรตัวป่วนก็ตอบกลับไปว่า ตระกูลของเรา พ่อแม่ของเราไม่มีความชำนาญในเรื่องการห่อใบไม้ แต่เราชอบทำลายข้าวของ ให้เสียหาย เพราะนี่เป็นพฤติกรรมอันเป็นธรรมดา ของตระกูลของเรา พราหมณ์จึงกล่าวติเตียนว่า สิ่งที่เป็นธรรมดาของเจ้า ยังทำให้เราวุ่นวายใจถึงเพียงนี้ แล้วสิ่งที่ไม่ธรรมดาของเจ้า จะทำให้เราเดือดร้อนใจขนาดไหน เราไม่อยากเจอสิ่งที่เป็นธรรมดา และไม่ธรรมดาของเจ้า เจ้าจงไปเสียจากที่นี่ และพราหมณ์ก็ไล่ตะเพิดวานรนั้นไป สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่า วานรในครั้งนั้น ได้มาเกิดเป็นบุตร ของนายอุทยานในครั้งนี้ ครั้นพระพุทธองค์ตรัสจบแล้วก็ทรงภาษิตว่า บัณฑิตหวังสร้างความเจริญอยู่ แต่คนพาลกลับสร้างความเสื่อมเสีย เหมือนบิดาผู้เป็นบัณฑิตเป็นผู้สร้าง แต่ถูกบุตรผู้เป็นพาลรื้อทำลาย จากนั้นพระพุทธองค์ ก็ทรงประกาศอริยสัจสี่สืบต่อไป การบรรลุธรรมาภิสมัย ได้มีแก่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย และสรรพสัตว์เป็นอันมาก เราจะเห็นได้ว่า วิสัยของคนพาลนั้น มักสร้างความรำคาญใจ ให้แก่ผู้เป็นบัณฑิต เพราะความไม่รู้ ว่าสิ่งใดควรหรือว่าไม่ควร จึงทำให้เกิดปัญหา และอุปสรรคต่างๆมากมายตามมา ซึ่งการกระทำบางอย่าง เมื่อผ่านไปแล้วก็ยากที่จะแก้ไขได้ เนื่องจากการงานบางอย่าง ต้องการผู้ที่มีความสามารถเฉพาะทาง จะผิดพลาดไม่ได้เลย แต่ผู้ที่ขาดวินิจฉัยจะมองไม่ออก จึงมองข้ามความจำเป็นและความสำคัญไป แล้วก่อให้เกิดความผิดพลาดใหญ่หลวงขึ้นมาได้การประเมินตัวเองผิด ไม่ประมาณกำลัง และความสามารถของตน มาทำงานประสานร่วมกับผู้อื่น อาจทำให้ภาพรวมของผลงาน ล้มเหลวได้ เพราะฉะนั้น การจะทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องพิจารณาไตร่ตรอง ให้รอบคอบเสียก่อน ให้ดูผลได้ผลเสีย และอย่าให้ไปกระทบกระทั่งกับใคร อย่าให้ใครต้องมาลำบากใจ หรือเดือดร้อนใจเพราะการกระทำของเรา สิ่งใดที่ทำแล้ว ดีทั้งเขาดีทั้งเรา เย็นทั้งเขาเย็นทั้งเรา สิ่งนั้นสมควรทำ แต่ถ้าตรงกันข้าม ก็อย่าได้ไปทำ ดังนั้น พึงใคร่ครวญให้ดีก่อนทำ ก่อนพูดควรให้ใจใสๆเพื่อวินิจฉัยจะได้ไม่ผิดพลาด เมื่อใจเราผ่องใส ด้วยการเจริญสมาธิภาวนา ไม่ว่าจะคิด จะพูด หรือจะทำสิ่งใดก็จะเป็นไปในทางที่สร้างสรรค์ ในทางที่เจริญไม่ผิดพลาด กระทั่งเราอบรมใจให้เจริญถึงที่สุด ก็จะได้บรรลุ มรรคผลนิพพานกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตากไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกายได้ โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่ร่วมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต